ได้ มันหลายโพด
สำบายดีพี่น้องป้องปายครับ <laughs> โอ้ย มีน้ำขวดล้างอยู่ดอกจ้า ฝนตกครับ ถอยทัพครับ ย้าย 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 นั่น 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 แล้วว่าออกได้ ออกได้ โอ้ย ซ้ำนี่ ขี้กระตึก ใส่เกียร์ 8 อู้ หนาว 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 เปียกดากอีก โอ้ โอ้ หันหาพี่ก่อน เรียบร้อย เรียบร้อย เออ ถ้าปานนั้นว่าสิเอาคนอยู่เป็นไงบ่าว แม่ง แม็ปสร้างไหนวะ มันคือบ่ตัดวะ <laughs> อู้ แต่ปานนั้นว่าสิเอาคนอยู่ ไอ้แก้ว บ่าว เอารถไถมา
พวกกันเอานะ
แม่มันเปิดใส่อีก เจ้าของหม่องสิออกแม่
บ่ได้ดูดแล้วเมื่อวานน่ะ เมื่อวานบ่ได้ดูด บ่ได้เอาน้ำมาพร้อม
เมื่อวานบ่ได้ดูดน้ำนี่แหละ น้ำตั้งแต่มื้อเฮาเฮ็ดอยู่พุ้น งอนไก่พุ้น
ข้อยก็ยังว่า ข้อยว่ามันยังเหลือ พวกกันก็น้ำ
โอ้ มันบ่ได้
บ่ได้ใช้
เออ หนาวพี่น้อง ตกแต่เช้า ย้ายครับ ย้าย ย้าย
เพราะว่ามันคือกาวมาจอดตรงนี้เลยว่าน้ำยังอยู่
ได้เทรลเลอร์นะ
มันน้ำอยู่
<laughs>
มันจอดดู
ป้าสิต่ำไปทางไหนเลยบ่ ต่ำไปทางไหนเลยบ่ ให้มันขึ้นจากนี้ก่อนไหมเอาโซ่เอาโซ่ เอาเดี๋ยวให้แกลาก โอ้หนาวพี่น้อง รถแรงครับรถน้ำออกบ่ได้เอ้ยแต่ปานนั้นเสียรถไถขึ้นที่เรือก่อนเกียบมันช่วย โอ้ยกล้องก็สั่นๆนะเด้อพี่น้องมือมันสั่นเบิดแล้ว เดี๋ยวใจเย็น รถแรงยกดำแม่งเลยเปล่า ยกดำเลยเด้อครับคันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลย แน่ๆ โอ้ยกดำได้สวยโอ้ เดี๋ยวหามังกรสลิงอยู่ แม่งลืม คนกับว่าเศร้าจักเทียพี่น้อง แต่ว่านั้นว่าสิอยู่เอาคนอยู่เอา <laughs> ได้เอารถไถลงขึ้นแล้วแล้วไม่ได้เอาแม่งมาลากอะ เอา รถไถลากเอาครับ บ่ดันบ่ได้ง่ายครับเอารถน้ำกลับบ้านน้ำ รถไถก็จะเอากลับบ้านเลย ว้าวหลุดเดี๋ยว สลิงหลุดเดี๋ยว โอ้ปลาแท้ เกี่ยว <laughs> ต้องห่อรุ่นนี้ โอ้ยแบบไหนอีก เอา อีปีปะพี่น้องเอ้ย พายุเข่าครับ 2-3 มือครับบ่ได้ครับต้องย้ายรถเข้าบ้านก่อน เดินน้ำมา คอย พอ เดี๋ยวสลิงก่อน โอ้ย เดี๋ยว
โอ้กะ
แม่งทอมีสองอันด้วยนี่มีหอดทอสี่เหลี่ยมอ่ะโอ้โห รถแรงครับ
เดี๋ยว
เอาเลย
เอาไปล้างขาเลย
โอ้ยเนาะน้ำเต็มถังเนาะ ทำไมมา
ว่ากันเราไม่มีน้องมันไม่ได้ดู
โอ้โหเนาะบ่ได้มาว่าแต่ใส่รถน้ำน้ำหนอง
เพราะว่ามันมีน้ำหน่อยเนาะ
โอ้ได้เกียรติหน้าบ้านให้เขาขึ้น
เอาไปครับไป
โอ้เปียก
คนดูด้วยก็ยังว่าขัดอยู่เนาะว่าน้ำก็ยังเหลืออยู่เนาะ
เอาไปใส่พุ่นเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ว่าเอารถไถขึ้นที่เลยครับ ง่าย <laughs> มาแล้วเนาะ โอ้ยสิได้กินซอยจุปลาแท้เนี่ยก็บ่ได้เลี้ยย้อนดอก เพิ่นเราว่าสิอยู่จัก120 ปีนี่ย้อนเงี้ยง้อเพิ่นเราเพิ่นแท้บ่ได้เลี้ยเลย ได้เงินแล้วว่าเอาไปให้หลานนั่นนี่แหม่
คนฮักหลานเนาะลูกเจ้าของบ่ปานไหน
โอ้ย ไปถ้อยดินสามเที่ยวเขาก็ให้ฮอด1,500 1,600แหม่
ก็ธรรมดา คนที่ฮักหลาน
แล้วว่าบ่ซื้อเนื้องัวมาสู่กินแหมต้องขาตั้งลงวะนี่ มันเบาเนาะรถไถ เอาลูกพี่เขาไปใส่ไว้ ผมไปเปิดน้ำ โอ้เละตุ่มเปะ
แค่บอกส่วนไหม
โอ้หนาวจนปวดหูพี่น้องมันเย็นแห้ง เละตุ่มเปะเลยไม่ใช่เหรอ ฮะ
พันหลังเนี่ยพันหลัง
<laughs> มันบ่ออกหรอก เอารถไถเมื่อบ้านครับ โอ้ยมันสิสั่นเด้อพี่น้องมันหนาวแห้ง แห้งน้ำบ่ทันเบิดอยู่แหมแต่ปานนั้นว่ารถบ่มีน้ำว่าซั่น
เต็มถังเลยว่ามื้อนั้นครับสูบมาเต็มถังแล้วไปหดต้นสิเก็บงานย่ำค่ำ
สุดท้ายนะ โอ้
ไปอยู่ แต่ว่าจะเอาไปใส่หัว
เบิ่งหุ่นเปิดอยู่จากอยู่ท่านเบิดอยู่ ต้องมัดโซ่ครับ บ่มัดบ่ได้ เดี๋ยวมันสิโตน
มื่นว่ะ เดี๋ยวมันมื่นว่ะ เดี๋ยวมันมื่น
โอ้ย ฝนคือสิตกอีกสองสามมื้อติดกันพุ้นละพี่น้อง ให้เราคือสิบ่ได้เฮ็ดเวียกดอก ไสตกไส ตกเทเลอร์นะ โอ้ย เอาละพี่น้องเอ้ย หนาวล่ะ มัดโซ่ดีครับ บ่มัดบ่ได้ ปีนเลยล่ะนี่ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นสิมีหยังให้เบิ่งกะบ่ทันฮู้จักคือกัน มื้อนี้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ